สวัสดีครับ มาพบกันคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้พ่อยังบ่ได้ปล่อยครับ เดี๋ยวผม มา ปล่อยงัวให้พ่อมื้อนี้ เดี๋ยวขอตัวปล่อยงัวจักคราวก่อนครับ ปล่อยเรียบร้อยแล้วครับ ไล่ขึ้นไปให้ไปกินข้างเทิงพู้นครับ นี่บรรยากาศ หน้าคอก ขยะอีหลายจักหน่อยครับ คนนั้นเก่าเพิ่นอยู่ไว้ หมา เพิ่นเลี้ยงหมา มันคุ้ยขยะออก นี่ครับ มาจุดนัดพบแล้วครับ หม่องปล่อยเลี้ยงปกติ ถูต้นไม้คือเก่า <laughs> แต่ทางพุ้นฝนคือตกแล้วครับทางพุ้น เบิ่งทรงคือได้ไล่เข้าคอกแล้ว คันฝนมานะ พุ้นครับ ไล่มันให้มันมากินน้ำซื่อครับ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับ ก็เลยไล่มันขึ้นมาให้มันกินน้ำทางพี้ แหม ตำกัน ปล่อยกินไปเรื่อยๆครับ แต่ละมื้อย่างอยู่จั่งซี้ครับ หญ้าก็หลายอยู่เด้อครับ มันหัก มักย่างแหมงัว บ่อยู่เป็นหม่องเป็นหม่อง ต้องหันกัน ถ่าแต่อีกลับแต่คอก ได้ย่างลงไปไล่ขึ้นมาคือเก่าครับ ว่าแม่นมันเสียไปได้ครับ พากันหมุนป่า อ้อมมาแต่ขอบสาฝั่งพู้นครับ ป่ารกหลาย เหลียวบ่เห็น เกือบเหลียวบ่เห็นโตงัวครับ <laughs> ย่างนำหาอ้อมสามาเห็นอยู่นี่ พากันหมุนหากินอยู่ในป่า <laughs> ย้านว่าแม่นมันนั่น พากันไปลงกินนาข้าวเพิ่นแล้ว ข้างๆ นี่เป็นนาข้าวนะ แต่ว่าอ้อมฮั้วไฟไว้อยู่ แต่บ่ได้เปิดไฟครับมื้อนี้ พู้นนะครับ พากันย่างอ้อมมาแล้ว วนกลับมาหม่องเก่าแล้วครับ พากันย่างเล่นย่างหัวอยู่หั่น <laughs> แม่ใหญ่คอกครับ ตัวขาว <coughs> กับลูกสาวเพิ่นอยู่ข้างๆ กัน พู้นครับ ลูกสาวเพิ่น ปีกว่าแล้วครับ ย่างอยู่จั่งซี้ครับ เบิดมื้อ อ้อมไปอ้อมมา อ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่ นะครับ ไปอีกแล้ว <laughs> แดดฮ้อนก็พากันทยอยมากินน้ำแล้วครับ ทีละโตสองโตครับ สระอยู่ใกล้ๆก็เป็นข้อดีไงครับ งัวได้กินน้ำตลอดครับ พู้นครับ ไป ไป อิ่มแล้วก็ไป ครับ แก๊งพุ้นก็กินอยู่พุ้นหม่องเอาครับ มื้อนี้ถือว่าแดดแฮง แฮงคักครับมื้อนี้ ฮ้อน ฮ้อนแบบแสบผิวเบิดครับ แสบแขนแสบขาเบิดมื้อนี้ ก้อนเมฆก็หลายอยู่เด้ครับ แต่หม่องอยู่มันบ่มี <laughs> พุ้นครับ ย่างกลับไปหากินนำกันคือเก่าแล้ว นี่ก็ย่างหากินไปเรื่อยๆครับ เบิ่งหญ้าอย่างยาวนะครับ แต่บ่พากันนั่นอยู่กิน มักย่างไปเล็มแต่หม่องพุ้น ฝั่งพุ้น หญ้าเหี้ยนๆ มักพากันไปเล็มครับ หม่องหญ้ายาวๆหลายๆจั่งซี้บ่พากันกินปานใด ได้ไล่หมาให้มากินฝั่งนี้ <laughs> สิมักแค่บ่อนหม่องหญ้าเหี้ยนๆก็ได้ นะครับ เบิ่งลูกเพิ่นพุ้น กินแต่หม่องหญ้าอันสั้นๆอยู่นะครับ ไปเร็ว ไปโก้ไป งัวผู้น้อยครับ อยู่ตัวเดียวในคอก กับแม่เพิ่น นี่นะครับ จ่อยเบิดแม่ ให้ลูกกินนมหลาย ช่วงหน้าแล้งว่าหั่นครับ อ่าน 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 หยอกเจ้าคนแล้วพุ่น พุ่น ตัวนั้นไปไกลกว่าหมู่อีกแล้ว หาหมู่ย่างเลาะอีกแล้ว อีนั่นก็ได้ สีเข้มดีขนาดครับ งัวผู้น้อยตัวนี้ ลูกช็อกโกแลต ให้สีดีขนาดครับ ฮอดเวลาแล้วครับ 4 โมงกว่า เดี๋ยวได้เวลาไล่เข้าคอกแล้วครับ เดี๋ยวนี้ค่อยๆ ไล่ไปครับ กินหญ้าไป ไล่ไปเรื่อยๆ บ่ฟ้าวเอาเข้าปานใดครับ มักมาเล็มแต่นำมันหญ้าจั่งซี้ครับ ฟังหญ้าหลายๆ ผมก็มาบ่ค่อยอยู่ปานใด จ่อยเบิดครับ เลี้ยงลูกดีหลาย ให้ลูกกินนม <laughs> ไปเร็ว ไปกลับไปเร็ว ทางพุ้น พอทางพุ้นครับพุ้น มาแล้วครับ ไล่มาแล้ว ไปคอก คอก คอกเร็ว กวนหมาหั่น เดี๋ยวไล่เข้าคอกครับ หญ้าเอาใส่ฮางข้างในไว้แล้ว มาเร็ว มา มา พุ้นครับ พากันย่างมาแล้ว หญ้าใส่ไว้ให้เต็มฮางครับในคอก เหลือแม่ขาว พุ้น ยืนกินตัวเดียว มาเร็ว มา คอกเร็ว เข้าคอกไปแล้วเร็ว เพิ่น บ่เสียอีก บ่เสียอีก ไปเร็ว ไปคอกไป ไป เข้าคอกไปแล้ว ไป เอ้า ย่างไปไหน ไปแล้วครับ นะครับ เบิ่งหญ้า พ่อตัดไว้ให้ตั้งแต่มื้อเช้า เข้าคอกเรียบร้อยครับ มื้อนี้เข้าคอกง่าย เพราะว่ามีหญ้าล่อไว้ <laughs> คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ มื้อนี้ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับ เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม